เวลาผ่านไปไวเหลือเกินค่ะทุกคนตอนนี้ลูกสาวก็คือนั่งโต๊ะทานอาหารกับอิงได้แล้วนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาอิงไปทำธุระกันมานะคะแล้วก็บังเอิญได้แวะทานอาหารตุรกีร้านนี้นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ร้านนี้ดูเผินๆจากด้านนอกก็จะเป็น feel แบบอาหารสตรีทฟู้ดอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าเข้ามาในร้านก็คือเป็นร้านใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งหลายโต๊ะเลยค่ะ เมนูก็คือมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ตั้งแต่อาหารหลักอาหารจานเดียวจัดเป็นเซตแบบนี้นะคะ ตลอดไปจนถึงสลัดของทานเล่นของหวานเครื่องดื่มคือมีครบหมดเลยค่ะ ราคาก็ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ มีตั้งแต่ราคา100กว่าๆจนถึง 300 400 เลยค่ะ แต่ปริมาณอาหารที่ได้ก็คือเหมาะสมกับราคานะคะ ทุกคนไม่ได้น้อยเลยค่ะ วันนั้นอิงไปถึงช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ แล้วบรรยากาศภายในร้านก็คือเสียงดังเจี๊ยวจ้าวมากเลยค่ะ แต่ถึงลูกค้าจะเยอะยังไงทางร้านก็มีพนักงานบริการอย่างทั่วถึงเลยนะคะ บนโต๊ะอาหารของเขาทุกโต๊ะก็จะมีพริกป่นนะคะ มีผงโรยมันฝรั่งทอดค่ะ มีเกลือซอสมะเขือเทศ มายองเนส แล้วก็ซอสพริกด้วยค่ะ ในระหว่างที่รออาหารกันนะคะ ก็นั่งเล่นกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลูกสาวก็คือตื่นตาตื่นใจมากมองนู่นมองนี่ไม่หยุดเลยค่ะ หลังจากที่ออเดอร์อาหารไปประมาณ 15 นาทีอาหารก็มาแล้วค่ะ ทุกคนมาเร็วมาก ของอิงสั่งไปเป็นเมนู tavuk döner นะคะ มันก็คือเคบับไก่นะคะ ทุกคน döner ที่นี่ก็คือเคบับนะคะ ส่วน tavuk ก็คือไก่ค่ะ แล้วก็จะมีมันฝรั่งทอดค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเป็นเป๊ปซี่หรือว่าจะเป็นไอรันนะคะ ไอรันก็คือเครื่องดื่มโยเกิร์ตที่คนตุรกีนิยมดื่มกันมากเลยนะคะ อย่างที่สามีอิงดื่มไปเมื่อกี้ค่ะ ในส่วนของลูกสาวนั้นนะคะ อิงก็ป้อนข้าวให้น้องก่อนออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือให้เขานั่งเล่นรอพวกเรานะคะ กินเฟรนช์ฟรายไปพลางๆค่ะ แล้วนางก็คือนั่งกินแบบจริงจังมากทุกคน ตอนนี้ก็คือมีฟันแค่ซี่เดียวนะคะ แล้วก็อีกซี่หนึ่งอ่ะเพิ่งจะโผล่ออกมานิดเดียวเองค่ะ แต่เขากัดเขางับกินของเขาได้แบบสบายใจเลยนะคะ วันนี้ลูกสาวก็คือครบ 9 เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเพื่อนซี้ของอิงเลยนะคะ ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็คือตัวติดกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เอาจริงๆ ทุกวันนี้ตั้งแต่มีลูกก็คือไม่มีเวลาได้เหงาอีกเลยจริง ๆนะคะ นอกจากไม่มีเวลาได้เหงาแล้วก็คือไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำบิลรายการอาหารที่เราสั่งอะค่ะมาชำระเงินที่จุดชำระเงินนะคะ มื้อนี้ของเราสองคนก็จ่ายไปแค่ 400 นิดๆเองค่ะ คลิปนี้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย